Little Twinkle Podcast.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Little Twinkle Podcast นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกัน และก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพัฒนาการของทารกในช่วงวัยเอ่อสี่ถึงหก เดือนครับ
สวัสดีค่ะ เป็นช่วงวัยที่น่าตื่นเต้นมากจริง ๆ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ลูกน้อยนี่เปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ เริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับโลกรอบตัวมากขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับ คือแบบจากข้อมูลที่เราดูกันมานี่เหมือนเป็นก้าวกระโดดสำคัญเลยนะฮะ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า มีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นบ้างในช่วงนี้ เริ่มกันที่เรื่องร่างกายก่อนเลย พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหวที่เด่นๆในวัยนี้มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ คือกล้ามเนื้อคอแล้วก็หลังเนี่ยจะแข็งแรงขึ้นเยอะเลยค่ะ
อ๋อ ครับ
ตอนนอนคว่ำก็จะแบบชันคอได้มั่นคงขึ้นเอ่อเริ่มใช้แขนยันตัวยกอกพ้นพื้นได้แล้ว
ครับผม
การพลิกตัวก็จะเก่งขึ้นด้วยนะคะ ส่วนใหญ่จะเริ่มจากหงายไปคว่ำก่อน
อ๋อ หงายไปคว่ำก่อน
ใช่ค่ะ แล้วสักพักหนึ่งอาจจะราวๆ ห้า เดือน หก เดือนอะไรแบบนี้ ก็จะพลิกจากคว่ำกลับมาหงายได้
ครับ
ค่ะ บางคนนะคะอาจจะเริ่มนั่งพิงได้มั่นคงขึ้น หรือว่านั่งเองได้ช่วงสั้นๆ แป๊บๆแล้วด้วยซ้ำ
โห เร็วเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องการใช้มือการหยิบจับก็ดีขึ้นเยอะเลย หยิบของเล่นได้แน่นขึ้น อาจจะเริ่มส่งของเล่นข้ามมือได้แล้วค่ะช่วงนี้
พูดถึงการนอนคว่ำเมื่อกี้ มีกิจกรรมที่เรียกว่า Tummy Time หรือการฝึกให้ลูกนอนคว่ำอันนี้สำคัญยังไงครับ และมีเคล็ดลับทำให้ลูกสนุกกับมันไหม เพราะเหมือนบางทีเด็กๆ เขาอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อ๋อค่ะ Tummy Time นี้สำคัญนะคะ เพราะว่าช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อสำคัญหลายส่วนเลย ทั้งคอ หลัง แขน
ครับผม
ซึ่งพวกนี้เป็นพื้นฐานสำคัญของการคลานแล้วก็การนั่งต่อไปค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ
จริงอยู่ที่แบบบางทีเด็กอาจจะงอแงนะคะ เพราะรู้สึกอึดอัดไม่คุ้นเคย
ใช่ใช่ครับ ผมก็เคยเจอ
ค่ะ เคล็ดลับง่ายๆ ที่พอจะแนะนำได้นะคะ ก็คือเอ่อเลือกเวลาที่ลูกอารมณ์ดีก่อน
ครับ
ไม่หิวไม่ง่วง แล้วก็ไม่อิ่มเกินไป อย่างเช่นหลังตื่นนอนหรือหลังเปลี่ยนผ้าอ้อมก็ได้ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็หาพื้นที่ปลอดภัย พื้นเรียบๆอาจจะปูแผ่นรองคลานนุ่มๆหน่อย แต่ว่าไม่ยวบเกินไปนะคะ
ครับ
แล้วก็ใช้ของเล่นสีสันสดใส หรือของเล่นมีเสียง กระจกก็ได้ค่ะ วางไว้ข้างหน้าเขากระตุ้นให้เขาอยากมอง อยากจะเอื้อมหยิบ
ให้มีอะไรล่อตาล่อใจหน่อย
ใช่ค่ะ แล้วก็สำคัญเลยคือ คุณพ่อคุณแม่ลงไปนอนเล่นด้วยเลยค่ะ
อ๋อ เล่นด้วยกันเลย
ใช่ค่ะ ลงไปนอนระดับเดียวกัน พูดคุยร้องเพลงทำเสียงต่างๆ ให้เขารู้สึกสนุก แล้วก็ไม่รู้สึกว่าถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวนะคะ
ครับผม
แล้วก็เริ่มจากช่วงสั้นๆ ก่อนแค่ สามถึงห้า นาทีก็ได้ค่ะ แล้วค่อยๆ เพิ่มเวลาไปเรื่อยๆ สำคัญคืออย่าบังคับนะคะ ถ้าเขาร้องก็อุ้มขึ้นมาก่อนค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนเลยครับ นอกจากเรื่องร่างกายแล้ว สมองกับการเรียนรู้ก็พัฒนาเร็วมากในช่วงนี้เลยใช่ไหมครับ เหมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยๆ เลย
ใช่เลยค่ะ เขาจะสนใจสิ่งรอบตัวมากขึ้นเยอะเลย สังเกตได้ว่าจะจ้องมองอะไรได้นานขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็เริ่มเข้าใจเรื่องเหตุและผลแบบง่าย ๆ แล้วนะคะ เช่นเขย่าของเล่นแล้วมีเสียงนะ หรือว่าเอ่อตีน้ำในอ่างอาบน้ำแล้วน้ำมันกระจายอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ เริ่มเชื่อมโยงได้
ใช่ค่ะ คือเขาเรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง ห้า เลย การมอง การฟัง การสัมผัส การชิม การดม
แล้วเราจะช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ของลูกในช่วงนี้ได้ยังไงบ้างครับ จากที่เราคุยคุยกันมา
ก็มีกิจกรรมง่ายๆที่ทำได้ทุกวันเลยค่ะ อย่างแรกเลยคืออ่านหนังสือภาพให้ฟังบ่อย
หนังสือภาพนี่ช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมครับ
ๆ ช่วยได้เยอะค่ะ ชี้ชวนดูภาพสีสันสดใส เขาจะชอบมอง แล้วก็พูดคุย ร้องเพลง เล่าเรื่องต่างๆ ให้ฟังเยอะ
ครับ ถึงแม้เขาจะยังตอบไม่ได้
ๆ ใช่ค่ะ ถึงจะยังตอบไม่ได้แต่ว่ามันเป็นการสะสมคลังคำศัพท์ให้เขาในสมองค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็หาของเล่นที่มีเสียงหรือว่ามีผิวสัมผัสแตกต่างกัน ให้เขาได้ลองจับ ลองสำรวจดู
พวกของเล่นเสริมพัฒนาการต่าง
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็เล่นง่ายๆ อย่างเล่นซะเอ หรือซ่อนของเล่นง่ายๆ ใต้ผ้าให้เขาลองหา
ๆ อ๋อ เล่นจะเอนี่คลาสสิกเลย
ใช่ค่ะ ช่วยเรื่องความจำเบื้องต้นได้ด้วย แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็พาลูกออกไปนอกบ้านบ้าง ให้เขาเจอสภาพแวดล้อมใหม่ๆ ได้เห็นต้นไม้ ได้ยินเสียงรถ เสียงนกอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับผม ได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง แล้วเรื่องภาษาล่ะครับ การเข้าสังคม เห็นว่าช่วงนี้เริ่มส่งเสียงอ้อแอเยอะขึ้นมากเลย
ค่ะ วัยนี้จะเริ่มเปล่งเสียงสระพยัญชนะได้หลากหลายขึ้นนะคะ แบบว่าเล่นเสียงของตัวเองนะคะ
ครับ
อาจจะมีเสียงหลุดมาคล้ายๆคำว่าแม่หรือป้าอะไรแบบนี้บ้าง แต่ว่ายังไม่ใช่การเรียกจริง ๆ นะคะ เป็นการฝึกออกเสียงมากกว่า จะเริ่มหัวเราะเสียงดัง ชอบมองหน้าคนมากๆ สบตายิ้มทักทายคนที่คุ้นเคย
ครับ
เริ่มแสดงอารมณ์ ดีใจ เสียใจหรือไม่พอใจให้เห็นชัดเจนขึ้น แล้วก็อาจจะเริ่มมีอาการกลัวคนแปลกหน้าบ้างนิดหน่อยค่ะ
เรื่องการตอบสนองต่อลูกนี่สำคัญมากเลยใช่ไหมครับ ดูเหมือนจะเป็นหัวใจหลักเลย
สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ การที่เราสบตาพูดคุยยิ้มแย้ม แล้วก็ตอบสนองเวลาที่ลูกส่งเสียงมาหาเราเนี่ย มันเป็นการสร้างความผูกพันที่แน่นแฟ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกมั่นคง ปลอดภัย ซึ่งอันนี้จำเป็นมาก ๆ ต่อพัฒนาการทางสังคม แล้วก็อารมณ์ของเขาในระยะยาวเลยค่ะ
ทำให้เขารู้สึกว่ามีคนอยู่ตรงนี้คอยดูแล
ใช่ค่ะทำให้เขารู้ว่าโลกนี้น่าไว้วางใจ มีคนตอบสนองความต้องการของเขา
ครับ มีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่หลายคนน่าจะกังวล คือถ้าเกิด เอ่อลูกเราดูเหมือนจะช้ากว่าเด็กคนอื่นนิดหน่อยในบางเรื่องควรจะทำยังไงดีครับ
ค่ะ อันนี้เป็นคำถามที่เจอบ่อยเลย อย่างแรกเลยคือต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าเด็กแต่ละคนมีจังหวะพัฒนาการของตัวเองจริง ๆ ค่ะ
ครับ คือไม่เหมือนกันเป๊ะ
ไม่เหมือนกันค่ะ การเปรียบเทียบมากๆ อาจจะทำให้เรากังวลไปเปล่าๆ แต่แต่ก็ควรสังเกตสัญญาณสำคัญนะคะ
ๆครับ เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น ถ้าอายุ หก เดือน หรืออาจจะยืดหยุ่นไปถึง เจ็ด เดือนแล้ว แต่ว่ายังดูคอไม่แข็งแรงเลย พลิกคว่ำพลิกหงายไม่ได้ หรือว่าไม่ค่อยสบตา ไม่ตอบสนองต่อเสียงเรียกชื่อเลย
อ๋อ ครับ
ถ้ามีสัญญาณเหล่านี้ หรือว่ามีความกังวลอื่น ๆ ก็ควรจะปรึกษาคุณหมอเด็กที่ดูแลน้องเป็นประจำนะคะ เพื่อให้คุณหมอช่วยประเมิน แล้วก็ให้คำแนะนำที่เหมาะสม
คือไม่ควรรอหรือคิดว่าเดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง
ไม่ควรรอค่ะ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดีที่สุดค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ที่อยากย้ำนะคะ คือเรื่องความปลอดภัย ท่านอนที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับทารก คือท่านอนหงายนะคะ
ครับ เน้นย้ำเรื่องนอนหงาย
ใช่ค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงของ เอส ไอ ดี เอส หรือภาวะไหลตายในทารก ไม่ควรให้ลูกนอนหลับในท่าคว่ำหรือมีหมอน ผ้าห่ม ของเล่นนุ่มๆ ในเปลเยอะเกินไปค่ะ
ครับผม ชัดเจนครับ สรุปแล้วช่วง สี่ถึงหก เดือนนี่เป็นเวลาทองของการเรียนรู้ แล้วก็เติบโตผ่านการเล่นจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ การเล่นแล้วก็การมีปฏิสัมพันธ์กับลูกน้อยเนี่ย ไม่ใช่แค่ช่วยเรื่องพัฒนาการนะคะ แต่ว่ายังสร้างสายใยความผูกพันที่สำคัญที่สุดด้วยค่ะ
ครับผม เป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ สำหรับวันนี้ข้อมูลที่เราคุยกันก็น่าจะครอบคลุมพอสมควรนะครับ
ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ